เคยสงสัยกันไหมครับ ในประวัติรถหลายรุ่นที่เราเล่ากันมา มักจะมีการพูดถึงการแชร์ part แชร์แพลตฟอร์ม แชร์เครื่องยนต์ แล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่ และเขาทำแบบนั้นทำไม รถยนต์เป็นสินค้าที่ประกอบขึ้นด้วยชิ้นส่วนหลายชิ้น การพัฒนารถขึ้นหนึ่งคัน จากไม่มีอะไรเลย จนกลายเป็นคันออกมาวิ่งบนท้องถนน มันใช้ทุนมหาศาลเลยครับ ถ้าขายด้วยราคาที่สูง มันก็มีโอกาสที่สินค้านั้นจะขาดทุน เพราะคนอาจจะซื้อไม่ไหว ทางผู้ผลิตจึงต้องหาวิธีลดค่าใช้จ่าย ลดต้นทุน เพื่อให้ได้ราคาที่เหมาะสม อยู่ในจุดที่ได้กำไร และคนใช้งานจับต้องได้ ในการผลิตเชิงอุตสาหกรรม มี 2 วิธีง่ายๆ ที่จะทำให้ได้ต้นทุนลดลงคือ Economy of Scale ว่าง่ายๆ คือยิ่งผลิตมาก ยิ่งทำให้ต้นทุนต่อหน่วยของสินค้าลดลง 1. มีการสั่งซื้อวัตถุดิบจำนวนมาก 2. ลดความเสี่ยงด้านต้นทุนราคาได้ คือในกรณีที่อยู่ๆวัสดุเกิดขึ้นราคา การซื้อจำนวนเยอะก็ทำให้เฉลี่ยในส่วนต่างราคากันไป 3. ใช้ประสิทธิภาพของเครื่องจักรและคนงานให้เต็มที่ 4. Fixed Cost ถูกกระจายไปตามสินค้าที่ได้จำนวนมากครับ รวมๆแล้วทำให้ได้ต้นทุนต่อหน่วยลดลง คือยิ่งทำเยอะยิ่งถูก เพราะเฉลี่ยค่าใช้จ่ายนั่นแหละครับ ทีนี้พอผลิตได้เยอะแล้ว ก็ใช่ว่ารถรุ่นเดียวกันมันจะขายดีอย่างแน่นอน เพราะความต้องการของผู้คนในท้องตลาดนั้นมีหลากหลาย พอเป็นแบบนี้ Economy of Scope หรือการประหยัดจากขอบเขต จึงเป็นอีกวิธีที่ช่วยให้ประหยัดต้นทุนได้ ว่ากันง่ายๆ คือรูปแบบการผลิตของสินค้าหลากหลายขึ้น แต่แชร์ต้นทุนร่วมกัน เช่น 1. ใช้สายการผลิตเดียวกันทุกสินค้า แทนที่จะแยกผลิตแต่ละสินค้า 2. การใช้ขนส่งร่วมกัน 3. การสั่งซื้อวัตถุดิบร่วมกัน 4. การส่งเสริมทางการตลาดและขายร่วมกัน และอื่นๆ ว่าง่ายๆ อะไรใช้ด้วยกันได้ก็แบ่งๆกัน เวลาเปิดสายการผลิตก็เปิดไม่กี่สาย เวลาขายก็ขายพร้อมๆกัน ในกรณีของรถยนต์ แพลตฟอร์มคือชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุด และเป็นเหมือนส่วนสำคัญของโครงสร้าง เพราะเป็นการยึดรถทั้งคันเข้าด้วยกัน ชิ้นนี้จึงเป็นชิ้นที่มักจะแบ่งปันใช้กันหลายรุ่นครับ และอีกอย่างที่มักจะร่วมกันก็คือเครื่องยนต์ เพราะเป็นส่วนที่ซับซ้อนที่สุด และใช้ต้นทุนในการพัฒนาที่สูง อย่างเครื่องยนต์ตระกูล VQ35DE ของนิสสันเขาใช้โคตรคุ้มเลยครับ เพราะมันอยู่ในรถหลายรุ่นมากๆ นอกจากนี้คือเกียร์ ระบบขับเคลื่อน ช่วงล่าง ลดหลั่นกันไปตามลำดับ ชิ้นส่วนพวกนี้แบ่งปันกันใช้ในหลายรุ่น ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเห็นจะเป็นโคโรล่าในเจเนอเรชันที่ 7 นี้ จะมีตั้งแต่รุ่นพื้นฐาน เลวิน เซเรส FX Van Wagon และคนญี่ปุ่นนอกจากจะเก่งเรื่องการผลิตแล้ว เขายังเก่งเรื่องการตลาด หาวิธีขายรถแบบเดิมแต่เพิ่มราคาได้ โดยการเพิ่มคุณภาพวัสดุตกแต่ง และเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย คือตัวโคโรล่าจะขายผ่านทางโคโรล่าสโตร์ราคาจับต้องได้ ส่วนสปรินเตอร์หรือพูดกันง่ายๆ คือโคโรล่าดีๆนี่แหละครับ แค่ทำให้มันเนี้ยบขึ้น อู้ฟู่ขึ้น แค่นี้ก็ขายได้แพงขึ้น ซึ่งเขาก็ยกมาทั้งแผงเลย คือจะมีสปรินเตอร์ทูโน สปรินเตอร์มาริโน สปรินเตอร์แวน สปรินเตอร์วากอน คือโครงสร้างเหมือนกันอาจจะเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้าย อุปกรณ์อำนวยความสะดวก วัสดุตกแต่ง และเอาไปขายใน dealer อีกระดับคือ Vista Store ในกรณีของค่ายอื่นก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับ อย่าง Honda ก็จะแบ่งเป็น Primo รุ่นธรรมดา ยันเครื่องตัดหญ้า Clio รุ่นหรูหรา และ Verno รุ่นพิเศษและรถแรง อีกตัวอย่างที่ดีคือ Silvia และ 180 SX หรือ 200 SX ในบ้านเรา แพลตฟอร์มมันก็คือ Silvia S13 นี่แหละครับ รวมถึงเครื่องยนต์ ระบบขับเคลื่อน ช่วงล่างใช้ร่วมกันได้เลย หรือที่เรียกกันว่า S Chassis นั่นแหละครับ ซึ่ง Silvia จะขายใน Nissan Bluebird Store โชว์รูมสำหรับรุ่นทั่วไป และ 180 SX จะขายใน Nissan Prince Store ขายรุ่นพิเศษ
ดูแต่ไม่ sub ดูแต่ไม่ sub เลยดูแต่ไม่ sub ดูแต่ไม่ sub เลยจะมีวิธีไหน ที่เธอจะรู้ได้นะจะกรอ ต่างแค่เพียงหนังที่เธอดูมีโฆษณาเธอจึงรู้นี่นา ถ้าเธอไม่กด sub จะรู้ไหมว่าคลิปมา รู้ไหมว่าจะมาตอนไหน ดูแต่คลิปแล้วก็เอาแต่กดไลค์แต่ไม่เคยกด sub ให้เลย ไม่เคยกด sub ให้เลย ไม่เอาละไลค์ไม่เอาไลค์เอาไลค์ก็ได้ คอมเมนต์ก็ดี ไม่เอาแต่ไลค์ไม่เอาแต่ไลค์
เพลงมันทำยากอ่ะ ขอเล่นบ่อยๆหน่อยเถอะ การแบ่งปันชิ้นส่วนแบบนี้ มักจะทำให้ได้รถรุ่นใหม่ที่มาเติมเต็มช่องว่างทางการตลาดได้เหมือนกัน อย่างในกรณีของ Forester ที่จะใช้แพลตฟอร์มของ Impreza และเครื่องยนต์ของ Legacy ออกมาเป็นรถรุ่นใหม่ เจาะกลุ่มตลาดใหม่ การนำแพลตฟอร์มของรถเก๋งมาสร้าง SUV แบบนี้ ต่อมาจึงเรียกกันว่า crossover หรือการข้ามสายพันธุ์นั่นเองครับ ในปัจจุบันการแบ่งตลาดขายภายใต้แบรนด์เดียวกันนั้นไม่มีแล้วครับ แต่เปลี่ยนเป็นการสร้างแบรนด์ใหม่แยกออกมาเลย แล้วออกไปตีตลาดสากลเช่น Lexus จาก Toyota Acura จาก Honda และ Infiniti จาก Nissan ส่วนการแบ่งปันชิ้นส่วน แบ่งปันเทคโนโลยีก็ยังมีเหมือนเดิม แต่เกิดขึ้นในระดับที่กว้างขึ้น เช่น Renault Nissan Mitsubishi แบ่งกันข้ามยี่ห้อเลย คือจะมีรถบางรุ่นของ Renault ที่ใช้เครื่องยนต์ของ Nissan เหมือนกัน การแชร์แพลตฟอร์มในทุกวันนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ คือมันจะคล้ายกับจิ๊กซอว์ มีชิ้นหน้า ชิ้นกลาง ชิ้นหลัง แพลตฟอร์มเดียวกัน แต่ประกอบรถได้หลากหลายประเภท ด้วยการเปลี่ยนองค์ประกอบบางชิ้น ทำให้ได้ระยะฐานล้อที่ต่างกันไป และในกรณีของ EV นี่ยิ่งง่ายเลยครับ เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องเกียร์ ท่อไอเสีย แต่ท้องรถจะเป็นการติดตั้งแบตเตอรี่แทน อีกวิธีที่ง่ายที่สุดที่ผู้ผลิตชอบทำ แต่ผู้บริโภคไม่ชอบคือการ rebadge อันนี้เกิดขึ้นในกรณีที่ผู้ผลิตไม่มีรูปแบบสินค้าในกลุ่มที่อยากขาย ซึ่งก็ทำได้หลายแบบอีกครับ ง่ายที่สุดคือเอาโลโก้ไปแปะ แล้วขายมันทั้งอย่างนั้นเลย เช่น Chevy dmax อันนี้คือ GM ซื้อ dmax ไปทำตลาดในโคลัมเบีย ซึ่งก็จะมี rebadge อีกวิธีหนึ่งที่แนบเนียนขึ้นมาอีกหน่อยคืออย่าง bt50 คือใต้กระดองคือ dmax นี่เองครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ซึ่งจุดประสงค์ที่ทำตอนนี้ก็เพื่อเป็นเกร็ดความรู้สนุกสนานครับ และน่าจะพอไขข้อสงสัยของหลาย ๆ ท่านได้แล้วว่าไอ้ที่ชอบพูดว่าสร้างจากพื้นฐานเดียวกันมันเป็นแบบนี้นี่เอง